ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผม นี่หนุ่มโทนกัน มาเก็บเห็ดครับ มาเก็บได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ่อเห็ดเพิ่งท่ามยูน อุ้มไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ อู้ได้หลายเติบพี่น้อง ต่อจาก EP ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะสิมาอัปเดตว่า ยายตุนเพิ่นเก็บได้หลายปานใดแล้วพี่น้องเห็ดเพิ่งท่าม โอ้เห็ดปวก เพิ่นเก็บได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกก็ได้เห็ดปวกก็ออกเบิดพี่น้องแถวนี้ โอ้ออกหลายพี่น้อง ป้า หนุ่มโทนแต่พัดเกิดมาหนุ่มโทนก็เพิ่งเคยเห็นพี่น้องครับ อู้หลายขนาดฝนก็ตกพี่น้องฝนตกลิ้นครับ เดี๋ยวหนุ่มโทนจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่ตุนเพิ่นเก็บได้หลายปานใดแล้ว เป็นได ป้าแม่ตุนเพิ่นก็ยังเก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เดี๋ยวหนุ่มโทนพาไปเบิ่งครับยังบ่เบิดเพิ่นว่า
โอ้ยเบิ่งไม่จะข่าวรากปัน
บ่เอาพี่น้อง บ่เอาครับ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อครับ พูดนะครับ
ดอกมันยังหนุ่มอยู่นี่นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาหัก ไปล่วงซื่อๆได้เดียวนี่
ยังข่าวออกลากพูดว่าพี่น้องปาดโต ป้าพี่น้อง
ว่าจะไปเก็บเอาใส่เดียวนี่
พูดว่าพี่น้อง
ได้หลายเขาเลยเฮ็ดเพิ่งทาม
ได้บาง2 โลนี่แหละ
หมู่เดียวนะ
พูดว่าพี่น้องพี่น้อง พี่น้องมันเป็นอย่างพี่น้องอันนี้
มันดอกจูมหลายอยู่ได้เยง
ปอ พี่น้องครับมาหน่อยแม่พี่น้อง มาหาหนุ่มโทนเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ย หนุ่มโทนพ่อแล้วครับ
เอาตะกร้าผ้ามาลูกอันนี้มันเต็มแล้ว
พ่อแล้วครับ <laughs> ใส่ตะกร้าผ่าพี่น้องเอ้ย พูดพี่น้องอันนี้เพื่อนก็
ดอกหนุ่มอยู่นะ
บ่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ มันหลายครับเอาไว้ให้ผู้มาทีหลังเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกระบอกเขาเจ้ามาเก็บเอาเลยพี่น้อง อันนี้ก็ สิเต็มตะกร้าผ่าแล้วพี่น้อง อู้ มีตุนเขานั่งเก็บเอาผู้เดียวนี่แหละครับเดี๋ยวสิเอา เฮ็ดอันนี้เมื่อล่างแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็อยากเฒ่าแน่แล้วครับเดี๋ยวเมื่อบอกเขาเจ้ามาเก็บเอาบัดนี้ พูดพี่น้องเต็มทางสีเลยครับ คุณกระนุ่มบ้านหน้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากพ่อแล้วครับนุ่มบ้านหน้าก็ได้ เฮาก็บ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ปาไว้ให้ผู้เพิ่นมานำหลังครับ บ่เก็บเฮาก็บ่ทำลายครับบ่เก็บเฮาก็บ่เหยียบทิ่มครับเสียดายมันครับบอกเขาเจ้ามาเก็บเอาแต่สิให้เก็บให้กับสิบ่ไหวพี่น้องเอ้ย โพดเฮ็ดแล้ว มันก็หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็น พี่น้องพระ ครับอู้ตุ่มๆเลยพี่น้องทางใต้ในป่ามันหกพี่น้อง ป่า คือหกแท้ พี่น้องพระ ป่า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้องเนี่ย อุ้ยอุ้มเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้อง พูดพี่น้องขึ้นเป็นริมเป็นริมเลยพี่น้องเอ้ย ยังตุ่มๆอยู่เลยพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มโทนอื่นเขามาเก็บก็พี่น้องเอ้ย ยิงเอ้ยอยู่พี่ตุ่มๆเลยยิง ตุ่มๆเลยพี่น้อง หนุ่มโทนพาเลาะเบิ้งอีกพี่น้อง พี่น้องพี่ แมนเบิร์ดครับ แมนเบิร์ดพี่น้องเอ้ยแมนเบิร์ด พี่ก็แมนพี่น้องพี่ มาออกแบบได้ออกแบบนี้พี่น้อง พี่น้องผมก็บ่เคยเห็นลายปานนี้พี่น้องบ้านผม บ่เคยออกลายปานนั้น อันนั้นขีดปลาออกไว้ละฮะนะ
นี่เหรอ
ผมก็บ่เคยเห็นมันออกลายปานนี้พี่น้อง
เฮ้ย งามขนาด
ยังตุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อแลงเขาก็สิมาเบิ่งใหม่พี่น้องฮะมันพุดขึ้นมาใหม่ครับ พี่น้อง พูดนะครับ
โอ้ยดอกอันนี้แดงเบิดละยายตุ่มก็เก็บเอาเนาะ
พี่น้องพี่น้อง
ว่าล่ะมันนี่พิษพวกหยังอันนี้คือดอกใหญ่แท้นี่
เก็บเอาเก็บปกตาบเอา
พี่น้องพูดา
มันแข็งทดๆอยู่
พูดาพี่น้อง เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
โอ้ยยังเข้าบ่ได้
อ๋อทางที่ค่อมได้ทางนะ
เก็บพี่น้องเลย เอ้ย พูดครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ
พูดครับพูดครับ
โอ้ยค่าแล้วค่ะ
ยายเอ้ยเอาดอกนุ่มๆหน่อยเด้อ
โอ้ยค่ะ
เก็บกับบ่เบิดอยู่หั่นก็ได้
โอ้ยกระยามันยายมันดอกเท่าแล้ว
เอาไว้ให้ผู้ใหม่แน่
บอกผู้ใหม่เนี่ยผู้เฮานี่เนี่ย
เฮาโอ้บ่เอาเลย
เอามาเอามานะ
เดี๋ยวนุ่มโทนเก็บก็เด้อ
นี่แต่
นะแม่
พี่น้องเด้อ
บาน
มองนี่นะแม่
ห้วยบานกระยามันเลย
มองหนึ่งอะยังแข็งๆอยู่เลยนี่ เจนะ
พี่ดาพี่น้อง
มองเจนะดอกยังแข็งๆ
พี่ดาพี่น้อง
บ่เลยครับ ทางจีนแล้วฮะ
เฮ้ยพี่น้องผม
มาเก็บซอยกันเฮ้ย ในเมื่อแกงเที่ยงท่านี่
โอ้ยเมื่อกับเมื่อคือกันหั่นเลยนี่แล้วจะสิได้กลับมา
พากันมาในหินรถ
เก็บซะก่อน แม่ก็ยังมัดนึง
เขาก็ไม่ได้ออกเมื่อพร้อมกันเนี่ยสะ
เมื่อพร้อมกันนี่เลย เมื่อแล้วก็เมื่อ
พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดซอยหนุ่มโทนเด้อพี่น้องเอ้ย
พากันเฮ็ดหัวเลยชุดโตแม่ก็สิบ่ได้ออกมาแหละตอนแรง
เฮ้ยเดี๋ยวนำมาจักมันนะ
เอาน้ำจับออก มาน้ำเลย
มาเด้อครับมาเด้อ
เอามึงอย่ากองปีหน้ากูจะมาเก็บอยู่
โอ้ยปวกมันบ่ตายดอกหญิง
บ้านบ่ออกเลยลูก
เฮ้ย เจ้ากองใส่กระคุคือเก่าละแม่
มันเป็นเคสมันเป็นเคส
มึงเห็นอยู่บ่อยู่หน้าเฮือนกูหามองอันเพิ่นเฮ็ดหัวอยู่หะ ปีน่ะกูไปเก็บมุ่นเอาจังซี่
พูดพี่น้อง
หลายแท้
โอ้ย หนุ่มโทนออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่พี่ก็ยังดอกดีๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ ยังอันนุ่มๆอยู่พี่น้องเพิ่น
เอาไว้นี่
บ่เก็บอันนี้ เอา พูดพี่น้อง เครื่องตะกร้าผ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ครับเสียจะได้กระเฮ็ดปวกถ้าติดตามเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ